สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาแชร์ประสบการณ์เนาะครับเนาะ ครับ แขนยกนี่ครับ ผมสิมาแนะนำว่า มาบอกให้ฟังว่า เวลาแล่นรถนะครับ เวลาแล่นรถเนาะ เฮาแล่นในทางนะครับ หรือในหน้างาน หรือในทางลูกรัง หรือทางลาดยาง หรือในหน้างานของเฮาก็ได้ครับ แบบว่าเฮาก็ระวังครับ อย่าให้เพิ่นกระแทกแฮงเนาะครับเนาะ สิมาแนะนำนะครับ เพราะว่าบักผานก็หนักอยู่แล้วนะครับ บักผานก็หนักอยู่แล้ว แล้วบัดนี้รถก็กระแทก ภาษาบ้านเฮาก็โยมแฮงนะ กระแทก แทกแต่ละเทื่อนี่ อู้ คันบ่ระวังนี่แฮงเลยครับ คือจั่งสิหักเลยล่ะ เพราะว่าผมก็สิมาบอกประสบการณ์ว่า อันนี้มันกระแทกแฮงนี่ มันร้าวได้เด้ครับ นี่มันหัก มันร้าวได้ บางคนเพิ่นบ่ฮู้เนาะ ขี่ไปก็ตึ้ม ตึ้ม ตึ้ม นี่ครับ เห็นบ่ครับ ได้เปลี่ยนนี่ครับ นี่ครับ ได้เปลี่ยนใหม่ กระแทกแฮงนะครับ เพราะว่าตั้งผานสูงโพด ตั้งผานสูง สูงแฮง บัดนี้ก็แล่นมาก็ตกหลุม บัดนี้ก็ปั้งเลยนะครับ นี่ก็ให้ระวังนะครับ นี่ในการเดินทาง ในการขับก็ค่อยๆ ไปครับ มันหักได้ครับ มันร้าวได้ แตกได้คือกัน นี่ครับ ประสบการณ์ให้ฟังครับ ก็แตกได้ ร้าวได้ก็ เฮาก็ซื้อมาเปลี่ยน แต่ก็อยู่ที่หมู่เฮาล่ะขับเองครับ หมู่เฮาบ่ระวังเนาะ หมู่เฮาคิดว่ากระแทกส่ำใดส่ำหนึ่งก็สิบ่เป็นหยัง แต่ที่จริงก็แตกได้ครับ ร้าวได้ก็ต้องเปลี่ยน ให้พี่น้องขับก็เบิ่งเด้อครับเด้อ หักได้แตกได้คือกันครับ คลิปนี้ก็สำหรับเป็นแนวทางในการขับเนาะครับเนาะ ว่ามันกระแทกแฮงนี่มันสิส่งผลฮอดไสฮอดไสนะครับ ฮอดตัวใดนะครับ